เก็บข้อมูลลูกค้ายังไง เสี่ยงโดนปรับ 5 ล้านบาทครับ หลายท่านอาจยังไม่รู้นะครับ ว่าแค่เราเก็บข้อมูลลูกค้าโดยไม่ขอความยินยอมอย่างถูกต้องก็อาจทำให้เสี่ยงถูกโทษปรับสูงสุดถึง 5 ล้านบาทเลยนะครับ ตามกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือกฎหมาย PDPA นั่นเองครับ แล้วข้อมูลส่วนบุคคลล่ะครับคืออะไร ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ หรือแม้กระทั่ง ID Line และป้ายทะเบียนรถครับ จะผิดกฎหมายทันทีเลยนะครับ ถ้าขอข้อมูลลูกค้าโดยไม่แจ้งวัตถุประสงค์ว่านำไปทำอะไร รวมทั้งนำข้อมูลไปใช้โฆษณาหรือยิง ad ยกตัวอย่าง case study นะครับ มีคลินิกเสริมความงามขอเบอร์ลูกค้าผ่าน Google Form แต่กลับนำข้อมูลนั้นนะครับไปใช้ยิง ad รวมไปถึงโทรเสนอโปรโมชั่น ถ้าเกิดลูกค้าร้องเรียนขึ้นมาเสี่ยงทั้งโทษทางแพ่ง และโทษทางอาญาเลยครับ ส่วนโทษทางอาญาจำคุกสูงสุดไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทครับ และยังมีค่าปรับทางปกครองเพิ่มเติมด้วยนะครับ PDPA ไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัวเราเลยนะครับ แต่เป็นเรื่องเป็นกระบวนการที่ทุกธุรกิจต้องจัดให้มีครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าธุรกิจเราทำกระบวนการถูกต้องตามกฎหมายหรือยัง อย่ารอให้ลูกค้ายื่นฟ้อง แล้วค่อยมาแก้ไขทีหลังนะครับ PDPA Consultant and Training เราจัดวางระบบเข้าใจง่าย ใช้งานได้จริง และป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในทางกฎหมายด้วยครับ สนใจติดต่อ ID Line ตรงนี้ หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ครับ โปรดจำไว้ว่า